แก้ปัญหาบอนสีชายชล ให้มีป้ายแดงด้วยสิ่งนี้
Wow.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาช่วยกันทดสอบนะคะ อันนี้เป็นการทดสอบลองผิดลองถูก ซึ่งดิฉันเองก็พยายามนะคะ หาวิธีแก้ไขปัญหานะคะ ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือการที่ต้นชายชลของเราเนี่ยไม่มีป้ายนะคะ คือไม่มีป้ายสวยๆเหมือนต้นไม้จำพวกนี้นะคะ บางต้นเขาก็จะมีป้ายสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาใช่ไหมคะ ก็จะสวยงามแบบนี้ แต่บางต้นเนี่ยพบว่าเขาไม่มีป้ายสีแดงเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ใบแรกที่ซื้อมาก็คือไม่มีป้าย แต่ใบล่าสุดนะคะ ก็เป็นความหวังนิดๆนะคะ มีป้ายสีชมพูเล็กๆนะคะ ใบเนี้ยก็มีป้ายสีชมพูบ้างนะคะ เนี่ยข้างหลังใบก็เห็นนะ ทีนี้เราอยากให้พืชของเราเนี่ยในหลอดต่อไปเนี่ยมีป้ายสีชมพูเลย แบบเนี้ยเห็นแบบเด่นชัดเลยนะคะ เราก็หาวิธีการนะคะ ก็คือหนึ่งเปลี่ยนดินนะคะ ก็เปลี่ยนดินจากดินดินเดิมเนี่ยนะคะ เราไม่ทราบว่าดินที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นดินที่เขาผสมใบก้ามปูมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็เปลี่ยนดินนะคะ ที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะ เพิ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองนะคะ ด้วยปุ๋ยหมักนะคะ ก็เราก็จะใช้มูลไส้เดือนนะคะ เพิ่มด้วย แล้วก็ ประการที่สามที่เราจะทดสอบนะคะ ก็คือการที่ทำวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ตอนเช้านะคะ เราก็จะนำต้นไม้เราเนี่ยมาสเปรย์ด้วยสิ่งนี้ค่ะ คือน้ำเปล่านะคะการสเปรย์ของต้นชายชลเนี่ยในหน้าหนาวนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่ากระตุ้นนะคะ ให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่หน้าฝนนะคะเออเขาจะได้เหมือนหลอกเขานะคะว่าเออหน้าฝนนะเออต้นไม้เราจะต้องเป็นไงคะสวยงามเหมือนอยู่หน้าฝนนะคะ ให้เขาชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่าเขาอยู่หน้าฝนนะคะเออหลอกเขานั่นเองนะ หลังจากนั้น นะคะ ก็ รับแดดสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะแดดอ่อนๆแดดรำไร ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะเราก็เอาเข้าตู้อบเราเช่นเคยนะคะ ตู้อบเราก็ ไม่มีอะไรพิเศษนะคะเนื่องจาก เราทดสอบนะคะทดลองนะคะเราก็จะทำ
โอ้อะไรอย่างนั้น
พิเศษแบบนี้นะคะเป็นกลุ่มเฉพาะ สำหรับต้นไม้ต้นนี้นะคะควบคุมอุณหภูมิ ให้เขาอยู่ในห้องอบนะคะเป็นการควบคุม ไม่ให้เขาได้รับ ลม นะคะเพราะหน้าหนาวเนี่ยจะมีลมแรงพอสมควรนะคะตอนเวลากลางคืนเนี่ย ก็ให้เขาอยู่ในห้องอบก่อน นะคะ ก็ เรามาดูกันนะคะว่า จะเกิดปรากฏการณ์ที่ว่านี้ไหมก็คือใบเขาจะมีป้ายแดงบ้างไหม นะคะ ซึ่ง เราจะทดลองประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนถ้าเห็นผลยังไงแล้วเราจะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะก็วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทางนะคะที่จะช่วยให้เพื่อนๆได้แก้ปัญหานะคะบอนสีให้มี สีป้ายที่สวยสดใสแบบนี้นะคะ นะคะสวยไหมคะ อ่าสวยนะคะก็ เป็น เป็นคนละชุดนะคะที่ซื้อมานะคะคนละร้าน นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ก็พบเจอกันคลิปหน้านะคะเราจะนำคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย